สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่องของเราค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ตื่นเต้นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมา reaction แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองกันค่ะ เย้สำหรับอุปกรณ์ในการดูในวันนี้ก็มีค่อนข้างมีหลายอย่างนะคะหนึ่งก็คืออืมขาดไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมีเสบียงตุนไว้สำหรับเผื่อหิวนั่นเองนะคะ นี่นะคะนมนะคะ แล้วก็เออก็ต้องมีขนมใช่ไหมคะ มีนี่ค่ะ เลค่ะ เลค่ะ ชอบมากนะคะ แล้วก็เผื่อแบบว่าเจอฉากดราม่าใดๆก็เราก็ยังมียาดมนะคะ นี่คืออุปกรณ์ในการดูของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ไปดูกันเลยค่ะกับแปลรักสอง อี พี หนึ่ง ไปดูกันเลย
มึงอะแหละ มึงอะแหละ งั้นเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
มึงไม่ต้องมาขำเลย ครั้งหน้ามึงซื้อนะ
ไม่
อ้าวถูกกูเตะเลย
ดูเตะดิเตะดิ
เตะดิ มาดิ
โอ้ยกู
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกัน
วันนี้ก็เพิ่งไปเที่ยวมาไม่เหรอ
เดือนนึงจะไปอยู่กรุงเทพแล้วว่า เที่ยวภูเก็ตให้ครบก่อนดิ ว่า ตอนเราไปอยู่ที่นั่นน่ะ มันจะเป็นยังไงวะ
ไม่รู้ดิ
ตื่นเต้นอ่ะ เหมือนไปเรียนเอง ตื่นเต้นเหมือนไปเรียนเอง ตอนไปเรียนเองยังไม่ตื่นเต้นเท่านี้
ทำยังไงไม่เคยมา
ก็
รอบนี้มาอยู่กับโก้ไม่ได้มาเที่ยวเหมือนรอบอื่นนี่
ปิดกระจกดิ พี เอ็ม สองจุดห้า
ฝากแชร์นะ
นี่ไงคณะที่อยู่เรียน
เฮียจะร้องไห้
เดี๋ยวคืนนี้มาก็ต้องออกแล้วนี่ เดี๋ยวโก้รถไปคืนเพื่อนไม่ทันพรุ่งนี้โดนด่าแย่เลยนะ
นี่ก็จะร้องไห้ นึกถึงตอนปีหนึ่งเลยอ่ะ
เอามา
อยู่ห่างมา เอาอันเนี้ยไว้ใต้หมอนนะลูก
สองอันเลยเหรอมะ
อันหนึ่งให้เต๋
อย่าบอกนะ
อีกอันให้โอเอ๋วไง กับโอเอ๋วอะ ดูแลกันให้ดีๆนะลูก ไม่มีใครบอกอะไรมาทั้งนั้นแหละ เต๋เป็นลูกม้าทำไมม้าจะไม่รู้ เต๋จะชอบใครอ่ะ ทำไมไม่บอกม้าตรงๆล่ะ
หนู กลัวมะว่า
เต๋ ใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขเถอะนะลูก
แบบอารมณ์ไม่ทันเลยครับ
โทษที เลทหน่อยอะ พอดีขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่
รองเท้าสวยนะ
เออ คนเลือกมันเก่งอะ
มันสวยกว่าคนใส่นะ เนี่ยขอโทษนะที่ใส่อะไรก็ขึ้นไปหมด
ไปยังอะ หาอะไรกินหิวเนี่ย โอ้
ใส่อะไร
มะรู้นะว่าเราเป็นแฟนกันอะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเขารู้เองอ่ะ เขาเป็นแม่เขาก็เลยดูออกมั้ง
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าโอ้เอ๋วน่ารักดี มาแอปพรูฟ
เอาดีๆอย่าโกหกดิ
เฮ้ย
มาฝากมาให้ เขาบอกให้เอาไว้ใต้หมอนแล้วจะโชคดีแล้วก็
โอ้เอ๋ว มาฝากเต๋ด้วยนะ ตั้งใจเรียนกันทั้งสองคน มีอะไรโทรหามาได้ตลอด แล้วเดี๋ยวกลับภูเก็ตครั้งหน้ามากินข้าวกันนะ เดี๋ยวมาเลี้ยงชุดใหญ่เลย เสร็จแล้วกดปิดตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวกลับภูเก็ตรอบหน้าไปหามะกัน แต่รอบเนี้ย ไม่ใช่เพื่อนสนิทแล้วนะ เป็นแฟนแล้ว ชอบชอบ อุ้ยฉลาม
ทำอะไร
จะทำอะไรกัน คนเยอะนะ เต๋ คนเยอะอีเต๋
อยู่บ้านอ่ะมันก็ยังมีพ่อแม่ไง แต่นี่ต้องมาอยู่ห้องคนเดียวอ่ะ ก็โหวงๆอ่ะ
ก็นี่กูก็มาอยู่เป็นเพื่อนมึงแล้วนี่ไง แต่กูจะช่วยให้มึงรู้สึกดีขึ้นเอง
ทำได้เหรอ
เฮ้อ ทำไม มีแฟนหล่อๆอย่างกูนี่มันเติมหัวใจมึงไม่เต็มเหรอ
อื มนั่นวาซัน
หล่อมากมั้ง
อ้าว นี่เดี๋ยวมึงคอยดูนะเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะกูจะไปอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้เหมือนกัน มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย
ให้เป็นคู่จิ้นเหรอ
อืม ให้เป็นคู่จริงต่างหาก
วาซันว่าไป
เราสองคน
อืม เราสองคนนะ กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
ไม่ได้นึกถึงเต๋โอเอ๋วเลยตอนเนี้ย
ได้
กูว่ากูนอนกับมึงดีกว่า
เอาแล้วไม่เรียนเช้าเหรอ
ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวค่อยไปตื่นเช้าๆเอาไง ก็มันมีคนนอนคนเดียวมาสามคืนแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเฉาตายซะก่อน
ดี
ไป
ผิดด้าน
เอาล่ะ
คอนโดหรูมาก เขินเขินจังเลย โอ้เกิน เกินมาก ไอ้เหี้ยเล่นโคตรเลียวเลยอะเล่นโคตรเลียวอ่ะ
ฮะ เจ็ดโมงเหรอ ชิบหาย เชี่ยเชี่ยชิบหายไอ้สัสแม่ง
ฉันรีบไปไหน
ก็คือตัวของพวกคุณเองนะคะ ตัวที่สองก็คือ M M คือ message L หรือว่าช่องทาง แล้วก็ตามมาด้วย R ก็คือ receiver หรือผู้รับสาร จริงๆ แล้วถ้าเราจะเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็ได้ก็คือ F หรือว่า feedback
เดี๋ยวมึงก็ได้
ขอโทษนะครับ ขอเข้าหน่อยนะครับ
ทำไมถึงมาสมัครชมรมคะ
คือ ผมอยากเป็นนักแสดงครับ แล้วปีหนึ่งมันก็ยังไม่มีเรียนการแสดงเลยอะพี่แล้ว กว่าจะได้เข้าภาคก็ปีสองเลย
ตอนนี้กูกำลังหาทีม backstage อยู่พอดีเลยอะ จะได้ถือว่าเป็นการศึกษาวิธีการทำละครด้วยไง
ทำครับ ทำ
แล้วนี่ ขนเสื้อผ้ามาทั้งหมดเลยปะเนี่ย ไม่กลับไปนอนหอแล้วหรอ
วาซัน
ยิ้มไร ยิ้มเลยครับ
ตายแล้ว
แล้วมึงอะ เป็นไงบ้างเปิดเทอมวันแรก สนุกวะ
เฮียอึดอัดอ่ะอึดอัด
วันนี้หรอ
พี่พี่โอ๊ย
สนุกสุดก็อยู่กับมึงนี่แหละ
โอ้โห กูจะร้องไห้
ทำไมอ่ะ
ก็ เหนื่อยๆอ่ะ ต้องไปทำความรู้จักคนนู้นคนนี้ อิจฉาเด็กกรุงเทพเนาะ มาจากโรงเรียนเดียวกันอ่ะ ก็มีกลุ่มง่ายๆเลย
สู้
เสร็จแล้ว ปลูกเองได้แล้ว หกโมงเลยเหรอ
สายวันนี้รถติดอ่ะ นอนต่อได้เลย
เมื่อวานไม่ทันเหรอ
โอ๊ย กูจะร้องไห้
กูลองจะไปหามึงอยู่แล้วมึงจะมาทำไมเนี่ย คิดถึงกูดิ
อะไรก็จะเอานมมาให้ อ่ะ กูว่ามึงนอนหอในดีกว่าวะ
ทำไมอ่ะ
กูสงสารมึงอ่ะ กว่ามึงจะซ้อมเสร็จ กว่ามึงจะถึงห้อง แล้วก็จะได้นอนอ่ะ ตอนเช้าก็ต้องรีบตื่นฝ่ารถติดมาเรียนอีกอ่ะ มันไม่เหนื่อยไปหรอ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยอะไร นอนหอเหอะได้นอนเพิ่มตั้งสองสามชั่วโมงนะเว้ย
ถ้ามันทำให้มึงไม่ต้องเหงาอ่ะ
จะร้องไห้อีกแล้ว
มึงยิ้มได้อ่ะ กูก็หายเหนื่อยแล้ว
กูอยู่ได้ จะให้ตัวติดกันทุกวันเลยไง
เอางั้นเหรอ
อืม ถ้ากูไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวกูมาหามึงเอง รักกูเปล่า
ถามทำไมอ่ะ
รักเปล่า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  รักไหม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 
รัก รักมาก
จะร้อง
แค่นี้ก็พอแล้ว
ช่วงนี้ยุ่งมากเลยลูกแล้วนี่อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวแม่ส่งไปให้
โอ้ยของที่กรุงเทพอ่ะอร่อยกว่าตั้งเยอะ
จ้า เออโอ้เอ๋วเดี๋ยวแม่โทรหาอีกทีพรุ่งนี้นะลูกนะ คืนนี้แม่ต้องรีบนอนพรุ่งนี้แม่กับพ่อจะไปเขาหลักกัน
แหม ลูกไม่อยู่อ่ะหนีเที่ยวสองคนเลยนะ
ใช่
ได้ครับไว้คุยกัน
คืนนี้ฉันยาวนาน
เพลง
แต่มันคงไม่เป็นไร ก็คืนนี้ทั้งใจฉันยังเก็บไว้เธอ
อ้าวเพลงดี
มึงมากี่โมง
เราคิวนะ แล้วก็นี่ปลั๊ก แมงป่องแล้วก็อู
โอเอ๋ว
เอ๋ว
ฮะ โอเอ๋ โอเอ๋วโอเอ๋ว มันเป็นชื่อขนมที่ภูเก็ตอ่ะ
อืม
ก็ กินเหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ มันก็ใส่น้ำแดง ใส่เฉาก๊วย ใส่ถั่วแดง มันอร่อยนะ อร่อยมากเลย
เฮ้ย มึงเป็นไร
หนึ่งเดือนต่อมาโอ้ยเร็วมาก เดินเรื่องเร็วมาก
ท่านลองขยับลูกตาตามลูกตุ้มหน่อย
ขยับลูกตาตามลูกตุ้ม
ไอ้เต๋ทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ
teaser ตัดมาหลอกจริงๆอะตัดมาแกงเวอร์ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
อืม สำหรับละครเรื่องแรก
เฮ้ย กูเป็นแค่ backstage อะได้ดอกไม้ด้วยเหรอวะ
อืม
ขอบคุณนะ
ค่ะ อันนี้ใครคะเนี่ย แนะนำเพื่อนให้พี่ๆรู้จักหน่อยดีไหมคะ
อ๋อนี่โอ้เอ๋วครับ
อ๋อ อ๋อ ที่ไม่ใช่เพื่อน แต่ว่าเป็นแฟนปะคะ เอ๊ะ
โอ้ เหนื่อย กูดอาด
ไม่เป็นไรหรอกมึง กูไม่ทำต่อหรอก
เต๋ ความฝันของมึงอ่ะคือการได้ทำละครนะเว้ย แต่ถ้ามึงไม่โอเคอ่ะกูจะโอเคได้ไง กูก็อยู่กับเพื่อนกูไง เวลามึงไม่อยู่อ่ะกูก็ไปละลากับเพื่อนกูไง เนี่ยเดี๋ยวเสร็จเนี่ยกูก็ไป ปาร์ตี้บ้านมันต่อ
ยังอะ
จริงเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้
เยี่ยว
ได้งั้นเจอกันนะ พี่หาเร็ว ตอนที่กูเรียนกูแบบโคตรฟินอะ
มึงนี่แม่งโคตรเนิร์ดเลยว่ะ
มีข่าวดีจะบอกเราสองคนกำลังจะได้ cast งานแรกกันแล้วนุ้ย
คัดครับ ขอบคุณมากน้อง
พอเราทำงานเอเจนซี่เต๋ก็เอ๋เป็นนักแสดงก็เนี่ยพึ่งพากันได้อยู่แล้ว
กูว่า กูอยากย้ายภาคอะ
ฮะ
เพียงแค่หนึ่ง อี พี เท่านั้น เพียงแค่หนึ่ง อี พี แรกเท่านั้นนะคะเราก็ เรียกได้ว่าเป็นไบโพล่ากันเลยทีเดียวว่าเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวฟินเดี๋ยว ทำไมต้องเล่นแรงขนาดนี้ คือแบบ มันอึดอัดอะดูแล้วมันอึดอัดไปหมดเลยอะมันแบบทำไมจะต้อง ทำไมมันเครียดขนาดนี้คือ มันดูแล้วเราอึดอัดมากอะนะดาว ไม่ได้ปะ อี พี แรกเองนะ แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงใหม่ด้วยนะคะเป็นเพลงของ พีพีนั่นเองนะคะที่เรารอคอยกันมานานมากกับเพลงเดี่ยวของ พีพีนะคะเดี๋ยวก็ไว้จะมาทำ reaction เมื่อ เอ็ม วี ปล่อยเนาะเพลงอะไรนะห่มผ้านะคะเดี๋ยวมาไว้ดูกันนะคะวันนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะไว้มาทรมานไปด้วยกันใน อี พี ต่อไปค่ะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย